คุยนอกเวลากับอนุชา วันนี้เราจะมาทำความรู้จักนโยบาย สามสิบ แอท สามสิบ ในการที่จะให้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าระดับโลก นโยบาย สามสิบ แอท สามสิบ เนี่ยเป็นนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มุ่งหวังที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนยานยนต์ไฟฟ้าในไทย ซึ่งก็จะส่งผลที่ดีนะครับต่อสภาพแวดล้อมด้วย สอดคล้องกับการก้าวไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำได้ในอนาคต ซึ่งก็คือการที่ไทยเราเนี่ยตั้งเป้าเอาไว้ว่าภายในปีคศที่ สองพันสามสิบ หรือพศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม การผลิตยานยนต์ในประเทศไทยจะต้องเป็นยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี Electric Vehicle อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการร่วมมือกันระหว่างทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยมีเป้าหมายจำนวนคันคร่าวๆ ก็คือการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าประเภทรถยนต์นั่งและรถกระบะประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน คัน รถจักรยานยนต์นะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คัน รถบัสและรถบรรทุกเนี่ยประมาณ สามหมื่นสี่พัน คัน นอกจากนั้นจะยังมีการส่งเสริมการผลิตรถสามล้อ เรือโดยสาร และก็รถไฟฟ้าระบบรางอีกด้วยนอกจากนี้เรื่องของการผลิตรัฐบาลมีเป้าหมายในการที่จะส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าด้วย โดยในปีคศ สองพันสามสิบ หรือพศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยมีการตั้งเป้าว่าจะมียานยนต์ไฟฟ้าหรือที่เป็น อี วี ประเภทรถยนต์นั่งหรือพวกรถกระบะอีก สี่แสนสี่หมื่น คัน รถจักรยานยนต์ หกแสนห้าหมื่น คัน รถบัส แล้วก็รถบรรทุกอีก สามหมื่นสามพัน คัน รวมถึงการกำหนดเป้าหมายการส่งเสริมสถานีอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้าสาธารณะแบบ Fast Charge จำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน หัวจ่าย และสถานีสับเปลี่ยนแบตเตอรี่สำหรับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ สถานี เพื่อให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้นะครับ รัฐบาลก็จะมีมาตรการส่งเสริม อี วี ในด้านต่างๆ ได้แก่ อย่างเช่นการส่งเสริมอุตสาหกรรมการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนเพื่อให้ไทยเป็นฐานการผลิตโดยมีการกำหนดมาตรฐานให้ครอบคลุมยานยนต์และชิ้นส่วนสำคัญ มีแผนส่งเสริมผู้ประกอบการรองรับการเปลี่ยนผ่านสู่ยานยนต์ไฟฟ้า และแผนการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาบุคลากรและกำลังคนด้วย สอง ก็คือการส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าทั้งมาตรการทางด้านภาษีและที่ไม่ใช่ภาษี มาตรการส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าของธุรกิจขนส่งเชิงพาณิชย์ และก็หน่วยงานภาครัฐด้วย ในเรื่องมาตรการด้านภาษีนะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบร่างประกาศกระทรวงการคลังเรื่องการลดอัตราอากรและยกเว้นอากรศุลกากรสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่สำเร็จรูปที่เป็น ซี บี ยู นะครับ Completely Built Unit หรือการนำเข้ามาทั้งคันที่ประกอบสำเร็จรูปจากต่างประเทศ ซึ่งผู้นำเข้าที่ได้รับสิทธิทางอากรศุลกากรภายใต้ความตกลงเขตการค้าเสรีหรือว่า เอฟ ที เอ และการนำเข้าทั่วไปในปี พศ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้ครม.ยังได้มีการอนุมัติร่างกฎกระทรวงกำหนดพิกัดอัตราภาษีสัมปทานมิตรเพื่อปรับปรุงโครงสร้างการจัดเก็บภาษีสัมปทานมิตรสินค้ารถยนต์และรถจักรยานยนต์รวม ยี่สิบเจ็ด ประเภท เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมยานยนต์พัฒนาเทคโนโลยีชั้นสูง เพื่อให้ไทยเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนในภูมิภาคเอเชีย อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับคือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรองรับยานยนต์ไฟฟ้าทั้งทางด้านการส่งเสริมสถานีอัดประจุไฟฟ้าการพัฒนากฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการอัดประจุและก็ส่งเสริมเทคโนโลยี Smart Grid รวมถึงการส่งเสริมให้เกิดอุตสาหกรรมการผลิตแบตเตอรี่ยานยนต์ไฟฟ้า แล้วก็การใช้แบตเตอรี่ที่ผลิตในประเทศ แล้วก็การจัดการแบตเตอรี่ที่ใช้แล้ว และการพัฒนากำลังคน ทั้งหมดนี้นะครับก็คือการที่รัฐบาลส่งเสริมเพื่อที่จะให้ไทยเป็นฐานการผลิตรถยนต์ อี วี หรือว่า Electric Vehicle แล้วก็ส่งผลให้เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับที่ไทยมีกำหนดในเรื่องของการที่จะลด เรื่องของการที่จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็ดี หรือการที่จะให้การที่ประเทศไทยนะครับจะได้ดำเนินการได้ตามที่ได้มีการประกาศไว้นะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดในการประชุม คอป ยี่สิบหก ที่สกอตแลนด์ที่ผ่านมาด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ